คือคาปาซิเตอร์ มอเตอร์ปั๊มลม oil free สองตัวนี้มองตาเปล่าดูรู้ไหมคะว่าตัวไหนเสียตัวไหนไม่เสียมีตัวหนึ่งเสียแบบใช้งานไม่ได้ วัดไม่ขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวจะวัดให้ดูเครื่องมือพร้อมแล้ว อีกตัวหนึ่งใช้งานได้อยู่แต่ไม่แนะนำให้ใช้ เดี๋ยวมาดูว่าเพราะอะไร เฉลยเลยค่ะ สีดำ ตัวนี้
วิธีวิธีดูด้วยตาเปล่านะครับ
อ่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูด้วยตาเปล่านะครับ
วิธีดูด้วยตาเปล่า อ่า ลองทายเล่นๆดูตอนนี้นะ เดี๋ยวมีเฉลยในหนึ่งนาทีนี้แหละนะคะ นี่คือตัวสีขาวนะคะ ตัวไหนเสียนะคะ วัดเลยค่ะช่าง วัดเลย วัดให้ดูแบบจะๆเลยนะคะ ใครทายถูก คอมเมนต์มาบอกห้ามโกงนะ คอมเมนต์มาเลยนะ ใครทายสีอะไรนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวดู นี่คือตัวสีดำนะคะ นี่คือตัวสีดำที่ใช้ได้นะคะ ทุกคน นี่สรุปว่าสีขาวต้องวัดไม่ขึ้นถูกไหม นี่นะคะ ดูที่หน้ามิเตอร์ แล้วก็ดูที่มือช่างนะคะ ตัวสีขาวจะวัดไม่ขึ้นเลย เงียบปิดเลย คือตัวสีขาวพังเรียบร้อยแล้ว ตัวสีดำยังใช้ได้อยู่ แต่ไม่แนะนำให้ใช้เพราะอะไร หมุนให้ดูหน่อยค่ะ ไปหมดแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้ ถ้ามันจะเสื่อมนะคะ หรือใกล้เสื่อมมันจะเป็นแบบนี้เลย คือรอวันระเบิดแล้ว แต่ตัวนี้ระเบิดแล้ว เห็นไหมคะ ตัวนี้รอเวลาระเบิด โอเค ไม่แนะนำเปลี่ยนใหม่ได้เลย